สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เวลาดีๆ 7 โมงเช้า เวลากาแฟนั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อค่ะ เมื่อวานทำการไลฟ์สดครั้งแรก เดี๋ยววันนี้อีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงให้หลัง เดี๋ยวจะมีการทำการไลฟ์สดประมาณ 5 โมงแลงของประเทศไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาดามหน่อยจะมีการ วันนี้จะเล่าต่อ เพราะว่าเมื่อวานเห็นข้อบกพร่องหลายอย่างอยู่เหมือนกัน โอเคค่ะพี่น้องคะ วันนี้มาดามหน่อยติดตามกกอกสตอรี่เหมือนเดิม ให้หัวข้อว่าเงิบไหมติ่ง ข่าวมั่ว ความจริงปรากฏ รายการถามสุดซอย ยกคำตอบจากการตอบจากรายการถามสุดซอยแล้วกันค่ะพี่น้องคะ อย่างที่เรารู้กันเมื่อวานมีการออกรายการถามสุดซอยนะพี่น้องเนาะ สองคนค่ะพี่น้องคะ มาดามหน่อยหยิบยกมาสองคน สองคนในที่นี้ก็คือคุณจูน คุณจูนก็คือพยานปากสำคัญในกรณีที่เงินบริจาค นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าคุณจูนเขาก็ได้ไปออกทางรายการถามสุดซอย แต่คราวนี้ค่ะพี่น้องคะ มาดามหน่อยติอยู่นิดนึงก็คือพิธีกรถามไม่จิกค่ะพี่น้องคะ การที่ได้คุณจูนไปขนาดนั้น มันน่าจะจิกคำถามให้มากกว่านั้นค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าคำถามที่ทำไมถึงต้องเป็นอะไรหลายอย่างในกรณีที่ก่อนหน้านั้นไปเป็นคนสนิทของลุงพลอะไรยังไง คิดอะไรยังไง ต้องจิกมากกว่านั้นค่ะพี่น้องคะ แต่ก็ยังถือว่าดีแหละค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ากรณีคุณจูนเนาะพี่น้องเนาะ กรณีคุณจูนนี่ได้ตัวเขาไปออกรายการนี่ก็ถือว่าโอเค เป็นรายการที่ถือว่าแน่มาก เพราะว่าคุณจูนเขาก็อยู่ในกระแส อย่างที่บอกก็เป็น FC ตัวยงกรณีลุงพลป้าแตนเหมือนกัน แต่พอว่ามาระยะหลังพอมีปัญหากันก็คือถูกเทนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ โดนเทจากป้าแตนจากลุงพลในกรณีเปิดบัญชีนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราว แล้วเขาก็ตอบออกมาอย่างชัดเจนแหละค่ะพี่น้องคะ ว่าบัญชีอันนั้นมาเขาก็คือขออนุญาตแล้ว ขออนุญาตจากป้าแตนแล้ว แล้วก็มีการแชร์ มันก็เป็นตั้งแต่ปีที่แล้ว หลังจากนั้นพอมีปัญหาขึ้นมา มีคนเอามาแชร์ต่อ จริงๆ แล้วเขาไม่ได้แชร์หรอกค่ะพี่น้องคะ คุณจูนนี่เขาบอกว่าเขามีการตอบคอมเมนต์อยู่ใต้ลิงก์ อยู่ใต้คลิปนั่นแหละ แล้วคราวนี้ก็คือมีคนเอามาแชร์อย่างที่ว่า แต่มันก็ถือว่าไม่ผิดหรอกค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าบัญชีมันก็เป็นบัญชีของป้าแตนเอง เงินก็เงินเข้าเอง แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย มันจะไปมีส่วนได้ส่วนเสียได้ยังไง เพราะว่าเป็นบัญชีของป้าแตน อันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะ แต่คนอื่น ไอ้พวกติ่งทั้งหลายที่จะไปว่าเขา แม้กระทั่งทนงทนายจะไปแจ้งความเขา บอกว่าไปแจ้งความทงความเท็จอะไรบ้าบอ อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่มาดามหน่อยอยากวิจารณ์มากๆ เลยแหละค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้ทนายบ้าบอ มีการมาขอทงขอโทษ มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า จิตสำนึกคนที่รู้กฎหมายคนที่ถือกฎหมายเนี่ยก่อนจะพูดอะไรมันก็ต้องรู้อยู่แล้ว แล้วก็จะไปบอกเขาบอกว่าคิดให้ดีนะ ให้เวลากี่วันกี่วันแล้วก็จะบอกว่าถ้าไม่มาไอคืออยากให้เข้าฝั่งเขานั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่เสียใจคุณจูนเขาตอบชัดเจนเขาออกมาทางรายการเขาก็ต้องคิดดีอยู่แล้วว่ากับการที่ออกมาชาวประชาชนก็คงเห็นโซเชียลเห็นอยู่แล้วว่าการที่เขาตอบเป็นแบบไหนเขาเลือกฝั่งใครสิ่งที่ถูกต้องความจริงคือความจริงอย่างที่ว่านั่นคือกรณีของคุณจูนก็ยังยืนยันแหละค่ะพี่น้องคะสุดท้ายก็คืออะไรก็ตามที่เป็นการทำเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับบัญชีเนี่ยถ้าเราฟังตามคลิปตามที่รายการถามสุดซอยก็เห็นแล้วค่ะเป็นของปลอมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเป็นการโกหกเป็นการแถไปเรื่อยเป็นการโกหกของลุงพลป้าแตนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะถือว่าเป็นการโกหกโกหกโกหกจริงๆนั่นแหละค่ะถ้าที่เราฟังจาก คุณจูนนะพี่น้องนะโอเคคราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะเรามาคุยกันกรณีที่อีกคนหนึ่งก็คือน้องแพนที่เป็นตัวแทนของวัดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นตัวแทนของวัด พระศรีรัตนมหาธาตุค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตัวแทนของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุของพิษณุโลกอย่างที่ว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็อย่างที่บอกมีการแอบอ้างว่าพระพุทธชินราช ที่เอาไปประดิษฐานอยู่ที่ข้างบ้านลุงพลอย่างที่ของลุงพลนั่นแหละพี่น้องพูดให้มันตรงๆเลยไม่ต้องไปอ้อมค้อมก็คือเอาไปให้ลุงพลก็คือตอนแรกก็บอกว่าเป็นการที่ FC ใจดีอย่างที่ว่าละค่ะมีผู้ใจดีประสงค์ดีบริจาคไปประมาณแต่สุดท้ายแล้วน้องแพนเขาก็บอกว่าเขาไม่สืบทราบมาแล้วแล้วก็พิธีกรก็ถามว่าทำไมถึงบอกว่ามันไม่ใช่เครื่องมันไม่ใช่พระ องค์จริงเป็นพระองค์ <coughs> จำลองเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เป็นพระองค์จำลองนั่นคือที่มาที่ไปก็คือชาวประชาก็น่าจะตาสว่างไอ้พวกติ่งติ่งทั้งหลายไอ้ที่ไปบอกว่าเป็นข่าวมั่วเป็นการสร้างกระแสเป็นข่าวบิดเบือนเป็นการที่ไปให้ร้ายทางลุงพลป้าแตนพอน้องแพนซึ่งเขาเป็นตัวแทนของวัดนี่แหละค่ะวัดที่เป็นวัดที่ เป็นลิขสิทธิ์ในการสร้างในการหล่อพระของพระพุทธชินราชนี่แหละของพิษณุโลกที่มีการแอบอ้างนี่แหละค่ะพี่น้องคะที่ลุงพลบอกว่ามีการเอามาเป็นของจริงเป็นพระจริงมี ใส่ธงใส่ทองหล่อทองแท้ <coughs> ออกมาราคา 380,000 ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ 380,000 แต่น้องแพนบอกว่าก็ไปสืบแล้วพอลงหล่อเขาก็รู้จักคนในแวดวงนี้ถ้าเขาสืบมันก็ต้องเห็นของจริงแหละค่ะพี่น้องคะลงหล่อก็อย่างที่ว่าลงหล่อก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาหล่อเขาก็มีเงินไปจ้างเขาไหมเขาก็หล่อเขาก็ทำได้ทั้งนั้นแหละแต่ของจริงมันก็คือ อย่างที่มีสามตาอย่างที่น้องแพนเขา เล่าออกมาก็คือเราก็ไม่รู้หรอกค่ะพี่น้องคะเราได้ยินจากฝั่งจากน้องแพนแล้วก็ถือว่าตาสว่างแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นพระองค์จำลองค่ะพี่น้องค่ะมันไม่ใช่ของแท้เพราะของแท้มันต้องมีหลายอย่างโดยเฉพาะไอ้ตาที่บอกว่าตาที่สามเนี่ยมันต้องมีไอ้แท่นพิมพ์แท่นก๊อปปี้มีออกจากนี่เท่านั้นเองออกจากวัดเท่านั้นเองมันจะไปทำ อย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่ามันมีพิมพ์มีแบบของเขาอยู่ที่ อนุมัติจากกรมศิลปากร อย่างเดียวค่ะพี่น้องคะมันที่เหลือมันก็เป็นของจำลองอย่างที่ว่านั่นแหละมันก็ทำให้ตาสว่างได้แล้วไอ้พวกที่อวยๆทั้งหลายพวกติ่งทั้งหลายนะไอ้ที่ก่อนหน้านั้นก็โอ้ยมีคนใส่ลงใส่ร้ายอะไรยังไงสุดท้ายก็คือมีการบอกว่ามีลุงพลป้าแตนรู้จักกับ FC แล้วก็มีไม่รู้จักกับ FC รู้จักกับยูทูบเบอร์แล้วก็ทำลุงพลไปเป็นคนจ้างเพื่อที่จะให้เขาหล่อพระขึ้นมาบอก380,000แต่ที่ไหนได้ราคาไม่ถึง150,000ค่ะพี่น้องคะราคาไม่ถึง150,000แล้วก็บอกว่ามี FC ใจดีให้สุดท้ายก็คือลุงพลป้าแตนรวมหัวกันกับยูทูบเบอร์2คนเป็นคนไปติดต่อขอหล่อนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เอามาสรุปง่ายๆก็คือไปซื้อมาเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไปจ่ายเงินไปซื้อมาเองนั่นแหละค่ะแต่ที่สำคัญก็คือไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ได้ว่าหรอกค่ะพี่น้องคะคำว่าพระนี่อยู่จะจริงจะปลอมมันก็ไม่ได้ไปมีความสำคัญตรงนั้นถ้าหลักของประชาชนธรรมดาก็กราบไหว้ได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่มันผิดอยู่ที่ว่าไปหลอกลวงชาวบ้านว่าโอเคเป็นของจงของจริงมาจากของจริงแต่พอเจ้าของจริงเขาออกมาพูดแล้วเป็นไงบาดนี้เงือบบอบาดนี้นั่นแหละก็คือสิ่งไอ้พวกมึงทั้งหลายนั่นน่ะไอ้พวกที่บอกว่าข่าวมั่วข่าวไม่จริงเป็นการบิดเบือนอะไรยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่ตาสว่างได้แล้วพวกนั้นน่ะนะฉะนั้นก็คือไอ้ที่มาว่าคือถ้าไม่ว่าคนอื่นมันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น้องค่ะไม่รู้จริงก็ยังไปบอกไปฟังก็คือคนที่ลวงโลกก็ว่าได้แหละค่ะลุงพลป้าแตนได้บอกว่านี่แล้วถ้าก็มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งบอกว่าโอเคโอนผ่านทางนี้ติดต่อผ่านทางนี้เนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวคุณอัจฉริยะจัดให้เดี๋ยวก็เจอล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าไอ้พวกต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องคดีมันก็ไม่ได้มากมายหรอกเพียงแต่ว่าต้องการที่จะให้ชาวโลกตาสว่างเห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไอ้พวกติ่งติ่งอวยอวยทั้งหลายเนี่ยรู้หรือยังตาสว่างได้หรือยังนะถึงไม่ตาสว่างก็ไม่ควรที่จะมานั่งบอกว่าไอ้คนที่เขาเห็นต่างเนี่ยพวกนี้ไอ้บ้าบอเป็นคนที่ทำให้มีปัญหาทำคนเป็นข่าวมั่วเป็นข่าวบิดเบือนไปนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ค่ะพี่น้องคะเป็นสิ่งที่ไอ้พวกติ่งติ่งทั้งหลายเนี่ยเงิบไหมล่ะนะพอเขาออกรายการนี้มาดามหน่อยยังเชื่อว่าน้องแพนเนี่ยที่บอกว่าเป็นตัวแทนของวัดพระพุทธชิน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยออกมาพูดจริงเหรอคะพี่น้องคะถ้าไม่จริงเขาก็ยังบอกว่าลักษณะของนี่ต้องการที่จะทำ ขออนุญาตนี่ก็ต้องขออนุญาตอะไรก็ต้องมีการขอพิธีทำพิธีพุทธาภิเษกอะไรยังไงต่างๆแล้วก็มีการต้องมีการขอตรวจสอบด้วยกรมศิลปากรอนุมัติแล้วก็ไอ้ที่จะไปตั้งนู่นตั้งนี่มันก็ต้องมีการขออนุมัติแม้กระทั่งโถงฐานอะไรของพระนี่มันก็ต้องมีแบบมีนู่นมีนี่ทำให้มันดีไม่ใช่แบบทำมั่วๆนะมันก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะไอ้ตรงนั้นมันก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่มันสำคัญอยู่ที่ว่าไปโกหกชาวบ้านว่าโอเคไอ้มี FC บริจาคมาผู้ มีผู้เลื่อมใสศรัทธาบริจาคมาที่ไหนได้ตัวเองเป็นคนไปสั่งหล่อไปสั่งซื้อเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะสิ่งที่เราหยิบยกมาความจริงปรากฏอย่างที่ว่า แต่เราก็ <coughs> ดูรายการถามสุดซอยก็ถือว่ากระจ่างแหละค่ะพี่น้องคะหูตาสว่าง และไอ้พวกติ่งติ่งทั้งหลายเนี่ยเงิบไหมล่ะเออ จะมีใครออกมาอีกไหมล่ะ จะมีคนออกมาว่าอีกไหมล่ะไอ้พวกไอ้อวยอวยทั้งหลายเนี่ยมันประเภทไม่ลืมหูลืมตานี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็กรณีของคุณจูนเหมือนกัน <coughs> คุณจูนก็ออกมาพูดแบบถือว่าชัดเจนแหละค่ะ <coughs> ถือว่าชัดเจนแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคุณจูนเขาออกมาเขาก็บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ตาสว่างได้แล้วตอนนี้เขาก็ออกมาก็ถือว่าโอเค ก็ฝากไปถึงพวกอวยอวยทั้งหลายนะ ถ้าไม่ออกมาถ้าไม่นี่มันก็ไม่ควรที่จะไปว่าคนอื่นว่าโอเคหูตาสว่างเอ้ยตาข่าวมั่วข่าวบิดเบือน บิดเบือนความจริงอะไรยังไงบ้าบอคอแตกตาสว่างได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะเงิบนะพวกนี้นะโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวอีก 3-4 ชั่วโมงประมาณ 5 โมงเย็นของประเทศไทย มาดามหน่อยจะทำการไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมติดตามเด้อขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ